สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาที่ วัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อมาชมปราสาทขอมนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในวัดกันก่อนนะครับ นี่ครับภายในบริเวณวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่า เป็นวัดที่เจริญนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ก่อนถึงสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ จะมองเห็นนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ มี เสนาสนวัตถุ ต่างๆมากมายนะครับ ภายในวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับที่มองเห็นเป็น ศาลามหาไมมุนีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกัน ภายในศาลานะครับ ก็จะเห็น มีสถานที่ให้ทำบุญต่างๆมากมายนะครับ เลือกทำบุญได้ตามศรัทธานะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ก่อนที่จะไปชมปราสาท หินนะครับโบราณสถานนะครับ ก็ ทำบุญ ต่างๆได้นะครับภายในวัดนะครับ มี สถานที่ให้เลือกทำบุญต่างๆมากมายนะครับ นะครับของใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่ ถือว่าเป็น วัดที่โด่งดังนะครับ โดยเฉพาะมีอดีตพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังนะครับ หลวงปู่เครื่องสุภัทโทนะครับ นี่ครับ ไอ้ไข่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ที่วัดสระกำแพงใหญ่ก็มีไอ้ไข่ไว้ให้ท่าน ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ นี่เป็นมณฑป หลวงพ่อนาคปกนะครับ เป็นหลวงพ่อนาคปกศิลานะครับ อายุ หลายปีนะครับ เก่าแก่นะครับ น่าจะเป็นพันปีนะครับ หลวงพ่อนาคปกศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ให้ทุกท่านที่มาทำบุญ กราบไหว้ขอพรขอบารมีนะครับ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ หลวงพ่อนาคปก ศิลานะครับ เก่าแก่ ของวัดสระกำแพงใหญ่นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ นี่นะครับ เอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ หลวงปู่เครื่องสุภัทโทองค์ใหญ่นะครับ ให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาทำบุญที่วัดสระกำแพงใหญ่ ได้ร่วมกันกราบไหว้ขอพรขอบารมีนะครับ หลวงปู่เครื่ององค์ใหญ่นะครับอดีตพระอริยสงฆ์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองดอกลำดวนนะครับ มาขอพรขอบารมีหลวงปู่เครื่องได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปกราบสรีระสังขารนะครับของหลวงปู่เครื่องนะครับ นี่นะครับสำหรับท่านที่เดินทางมานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ มากราบ สรีระสังขารของหลวงปู่เครื่องสุภัทโทนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์นะครับ พระอริยสงฆ์ชื่อดังนะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองดอกลำดวนนะครับ ถือว่าเป็นอดีตพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่มีปฏิปทาอภิญญาสูงนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมา เที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ที่จะมากราบไหว้ ขอพรขอบารมีนะมากราบสรีระสังขารนะครับ หลวงปู่เครื่องสุภัทโท อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาสะดวกนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ รถไฟก่อนจะเข้าอุทุมพรพิสัยนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ โดดเด่นเป็นสง่านะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาไปชมปราสาทหินนะครับ หรือว่าปราสาท วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ อยู่ภายในวัดสระกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถือว่าเป็น ปราสาทขอมที่ ใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นโบราณสถานสำคัญนะครับ มีชื่อเสียงของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ปราสาท วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นปราสาทหินนะครับ โบราณสถานที่เก่าแก่นะครับ อยู่ภายในวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าเป็นปราสาท ขอมนะครับ โบราณสถานที่สำคัญนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปราสาท ประธานนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ก่อด้วยหินทรายและอิฐนะครับ มีปราสาทสามองค์ตั้งบนฐาน หินเดียวกันนะครับ มีกำแพงและโคปุระมี ทางเข้าทางด้านทิศตะวันออก สลักทับหลัง เกี่ยวกับเทพในศาสนาฮินดูนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีบรรณาลัยมี สองหลังนะครับ ตั้งอยู่ภายใน บริเวณ กำแพงนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็น อาคาร รูปเหลี่ยมนะครับผืนผ้านะครับ ก็ยังมีบารายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเรียกสระกำแพงนะครับ นี่ครับอยากให้ ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับที่เดินทางมามาดูมาเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับ ที่วัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นปราสาทสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัย วัดสระกำแพงใหญ่ ครับเป็นยังไงบ้างนะครับปราสาทขอมหรือว่าปราสาทหินนะครับวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและติดตาม สำหรับท่านที่ เดินทางมาก็ไม่ควรพลาดนะครับปราสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ